สวัสดีครับผมคือผู้จัดการทีม Kee Mao United และวันนี้จะมาเปิด วันนี้ครับผมจะมาทำการนี่ครับ ขายนักเตะชื่อตัวจริงมูลค่าทีม 1,100 ล้าน เพื่อมาเปิดกล่อง นี่ครับ กรีนกล่องกรีนครับกล่องตรีน <laughs> กล่องตรีน นี่ครับจะเอา ผมขายตั้งแต่บวกลบแล้วก็อยู่มาที่700 ล้านบาทจะมาเปิดทั้งหมดเลย ดูที่มันจะคุ้มไหม ก่อนอื่นเราต้องไม่ขายนักเตะทั้งหมดก่อน ทำใจไม่ได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ขายทิ้งไปเถอะ ไม่มีผลอะไร โอเคตอนนี้ผมโละ ตัวนักเตะที่เป็นตัวจริงออกหมดแล้วครับตัวจริงและตัวสำรอง โหเหลือแค่ 40,000 และต้องขายทั้งหมด เนี่ยครับ ต้องขายทั้งหมดเลยครับ ต้องมาดูว่าได้กี่กล่องและจะคุ้มไหม ดูกัน โอเคครับตอนที่ผมได้ขายนักเตะ ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ นะ ยอดรวมทั้งหมดมี657 ล้านผมจะเปิดกล่องกรีนให้หมดเลย โอเค เหลือแค่ดาวิดเดเฮกับ เวลูนี่ครับที่ยังขายไม่ออกก็จะขายออกผมจะมาเปิดโรมเปิดอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ไปซื้อกล่องก่อน โอเค มา เริ่มมาเลย หมดแล้วครับ หมดตังค์แล้วครับเหลือ9 ล้านไม่พอ โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้ว มาดูกันได้กี่กล่อง 1,830 กล่อง โอ้ คุณพระ โอ้ เปิดไงหมดวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูโรนี่ก่อนนะหมดยังขายไปยัง ว่าน่าจะไม่ออก นั่นไง ช่างมันช่างมัน โอเค เปิดกันเลยดีกว่า ลุย มา โอ้เฮียกล่องแรกก็รีวอร์ดเลยครับผม ขยะ โอ้โห โอ้ ไม่ โอ้โห โอ้ยผมก็เอาเงินไปทิ้งขยะ เหมือนเอาเงินไปทิ้งขยะยังไงไม่รู้ โอ้โห โอ้โห อะไรวะนะ โอ้โห โอ้ นี่มึงทำกูได้ลงคอ โอเคครับเสร็จหมดแล้ว นะตอนนี้ โอ้โห ไม่มีเงินออกสักบาทครับมีแต่ลองหลีกแล้วก็เงินรีวอร์ด แล้วการที่ได้ครับมีโอ้ เบ200 177ใบ เบ100 124ใบ122ใบ ก็เบ50ใบ ก็เบ100โอ้โหรวม521ใบ รอบนี้ เอาไหนก่อนดีวะเอาเบส200ก่อนแล้วกัน ดูกัน โอ้ พันล้านกูไปกับตาแล้วมั้ง เป็นการ2ตัว โอ้ โอ้ พันล้านกูไปกับตา เก่งจริงออโดติดมา3ตัวดิโถ่เอ้ย4เลยก็ได้ เนี่ยจัดเป็นการมา3ตัว วาเรรอนใครวะ เป็นห่วงเหลือเกิน พันล้าน ฮะ109 ล้าน 9 4 9 แสนก็เอาวะ ต้องได้ดีแล้วแหละท็อป100 โมเสส2ตัวเลยเป็นไงล่ะแรดฟอร์ด แฮนเดล ไปอีกแล้วครับท่าน มอร์แกน วันเหมือนกันครับ ลูคาคู อีกแล้วเบิร์นไปเด็ เวน หมดได้มาซิเมลมาตัวนึงครับ โอเคมาตีบอกเลยว่าพื้นที่เต็มแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อาดา โอเคว่าค้าง โอเค ทิวลัน อีบานวิช โอเคมาดูกัน เฮ้ย จะค้างตลอดเลย สวย ว้าว ตอเลส เหลือ นี่ดีกว่าล้านกว่า เลย ว่าตัด part ก่อนดีกว่า นานมากขี้เกียจละ เราแม่งเปิดจด 3-4 ชั่วโมง โอเคไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้ววันนี้สวัสดีครับ รอ part 2นะ